แล้วผมจะทำอย่างไรต่อล่ะเพื่อให้มี
อืม
volume เข้ามาในบริษัท
อืม
สุดท้ายผมว่าคำหนึ่งของพี่ชายผมดีมากเลย
คือ
เขาบอกว่า เราต้องไปในที่ที่มันมีปลาบ่อปลาในที่มันมีปลา
อืมอืม
หมายความว่าลูกค้ามันอยู่ที่ไหน
อ่า
ลูกค้ากระจุกอยู่ที่ไหนเราควรจะไปเปิดที่นั่น
ไปตรงนั้นแหละ อ่า อ่า
ซึ่งแผนกแรก ซึ่ง shop แรกที่เราไปเปิดที่ประตูน้ำ
อืมเพราะตรงนั้นเขาต้องส่งของอยู่แล้วเขาขายเสื้อนี่ใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
แล้วก็วันแรกที่เราไปเปิดที่นั่น ทุกคนไม่รู้จักเรา
อืม
แต่พฤติกรรมของโซนประตูน้ำ
อืม
เวลาจะไปส่งของต้องเอาเชือกไปขึงปิดหน้าร้านบอกว่าไปส่งของเดี๋ยวกลับมาอีก1 ชั่วโมงนะ
อ่าอ่า
ทำให้ลูกค้าเนี่ยทำให้พ่อค้าแม่ค้าเสียโอกาสในการขายของละ
ขายตรงนั้นถูกต้อง
ตอนนั้นวันแรกที่เราเข้าไปคือเราบอกว่าต่อไปไม่ต้องเดินมาส่งของแล้วนะ
ผมไปรับ
ผมไปรับ
อ่าก็เหมือนในหนังอันนี้ซีนในหนังผมจำได้เลยประตูน้ำเหมือนกัน
ใช่ ครับ
อ่า
ทำให้เรามีวอลุ่มเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดด
อืม
จนสุดท้ายสัญญาเช่าของเราคือสัญญาเช่าระยะสั้น
ครับ
กลายเป็นว่า ตึกหนึ่งในโซนประตูน้ำ
อืม
ไม่ให้เราเช่าต่อ
อ่าก็เหมือนหนังนี่เหมือนกัน
เหมือน
คู่แข่งมาไงไปรับคู่แข่งเพราะว่ารู้จักกันไง
เรื่องนี้ ครับเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็โดน ย้ายออกไป ไปเปิดที่อื่นแต่หลังจากเปิดที่อื่นผมยังใช้กลยุทธ์เหมือนเดิมอยู่
อืม อืม คือวิ่งไปหาปลา
วิ่งไปหาปลา
อ่า
แล้ว เขาก็เริ่ม มองละว่าพนักงานของเรามาหรือเปล่าอะไรมาหรือเปล่าจนสุดท้าย
อ่า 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 อ่า
เขาต้องหารปภ.เกือบ20ท่าน
หืม
เพื่อมาเดินในตึกเพื่อกันเราไม่ให้เข้าไปรับสินค้าในตึกของเขา
ทำไมล่ะกลายเป็นว่าโดนแกล้งขนาดนั้นเลยนี่ไม่ปรากฏในหนังนะเรื่องนี้
ครับ
หมายความว่าคุณเดินไปรับหน้าร้านของพ่อค้าแม่ค้าดีๆกลายเป็นเขาเอารปภมากันใครเอาใครมากันฮะ คนกันคือใคร
เรื่องนี้ผมจะบอกไม่ได้นะ
หมายความว่าเอาตัวไม่ต้องชื่อหมายความว่าเจ้าของห้างมากันหรือเจ้าของคู่แข่ง คือคู่แข่งคนนั้นมากันอย่างนั้นใช่ไหม
ถ้าเป็นเรื่องเบื้องหลังผมอาจจะไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆคือมากันละพี่หนุ่ยรู้ไหมผมทำไง
อ่า อ่า ทำไงล่ะมากันอ่ะอ่า
ผมบอกพ่อค้าแม่ค้า
อืม
ตอนนี้ผมเข้าตึกไม่ได้ละ
เออ
แต่ขอให้เขายกของเขามาที่สะพานลอย
หน้าตึก อ๋อ <laughs> ไปพบกันครึ่งทางไปเจอสะพานลอยแล้วไง
ครึ่งทาง ใช่ แล้วผมเอาพนักงานของผมไปรอรับที่นั่น
อ่านี่นี่นี่
จะกลายเป็นว่า
อ่า
สงครามแมตช์ที่หนึ่งของเราทำแล้วได้ผลเยอะมากๆแล้วก็เป็นเราใช้โมเดลนี้
อ่า โอ้โห อ่า
Copy ทั่วประเทศไทยเลย
ไปรับที่สะพานลอย <laughs> หมายความว่า
ไปที่ที่มีปลาครับ
ไปที่ที่มีปลา